รีวิวบ้านหนึ่งชั้นในหมู่บ้านปิยพรอำเภอแม่สาย งบประมาณก่อสร้างเพียง สองจุดสาม ล้านบาท ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสิบห้า ตารางเมตร และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของการออกแบบและการก่อสร้างโดยบริษัท Thanphat ประตูทางเข้าของเราใช้เป็นประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ ช่วยให้สามารถรับแสงและลมได้อย่างเต็มที่ ภายในห้องรับแขกกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ภายในห้องรับแขกมีการตกแต่งด้วยฝ้าหลุมซ่อนไฟหนึ่งสเต็ป โดยใช้แอร์แบบฝังเพดานทำให้ความเย็นกระจายได้อย่างทั่วถึง และยังมีการตกแต่งลวดลายของกระเบื้องทำให้บ้านดูมีความหรูหรามากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ละส่วนมีการจัดวางพื้นที่ไว้อย่างชัดเจน ทั้งในส่วนของห้องทำงาน ห้องพระและส่วนอื่นๆ ในส่วนของห้องนี้ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหาร มีการใช้ลวดลายของกระเบื้องทำให้ความรู้สึกเหมือนปูพรม เมื่อจัดวางชุดโต๊ะรับประทานอาหารก็จะทำให้ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำแขกนะคะ เป็นห้องน้ำแบบ connect ค่ะ สามารถเข้าได้ทั้งสองทางเลย ไม่ว่าจะเป็นห้องรับประทานอาหารหรือห้องนอนแขกค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนห้องเล็ก ห้องนอนห้องเล็กมีความกว้างตามมาตรฐานทั่วไปเลยค่ะ และยังมีห้องน้ำภายในตัว โดยลูกค้าสามารถเลือกกระเบื้องลวดลายไหน สุขภัณฑ์ยี่ห้ออะไร รวมไปถึงรูปแบบของประตูด้วยค่ะ ห้องนอนห้องเล็กอีกห้องนะคะ ห้องนี้มีการทำชุดตู้เสื้อผ้า built-in เพื่อแบ่งพื้นที่ในการแต่งตัว และยังมีห้องน้ำภายในตัวให้อีกด้วยนะคะ มาถึงห้องนอน master ภายในห้องมีทั้งห้องน้ำและห้องแต่งตัว ซึ่งภายในห้องน้ำพิเศษตรงที่ใช้ระบบก๊อกน้ำแบบผสม สามารถเปิดและปรับน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นเองได้ทุกก๊อกเลยค่ะ และยังมีอ่างอาบน้ำเพื่อให้แช่ผ่อนคลายร่างกายได้ด้วยนะคะ บ้านสไตล์มินิมอล ผู้อยู่อาศัยสามารถร่วมกันออกแบบเพื่อให้ได้บ้านตามแบบที่ต้องการ พร้อมบริการแถมฟรี วางระบบ ซี ซี ที วี อินเทอร์เน็ต บริการออกแบบเขียนแบบ และดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง บริการระบบกำจัดปลวก พร้อมโครงสร้างรับแรงแผ่นดินไหว รับประกันโครงสร้างนาน ห้า ปี ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านกับบริษัท Thanphat สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หรือ Line ไอ ดี Thanphat Office บริษัท Thanphat